และนี่คือ สอง เทคนิคนะครับ ปิดหนี้ยังไงให้หมดไว ใครที่เป็นหนี้อยู่ต้องฟังคลิปคลิปนี้เลยนะครับ เพราะโค้ชบีจะมาสอนวิธีปลดหนี้คุณ วิธีการปลดหนี้ของโลกใบนี้เนี่ยมันมีอยู่ สอง แบบครับ แบบแรกคือเทคนิค snowball และแบบที่ สอง คือเทคนิคแบบ avalanche เอาเทคนิค snowball ก่อนนะครับ คือเวลาเราเล่นหิมะนะครับ หิมะมันจะค่อยๆหมุนกลิ้งกลิ้งลงมาจากภูเขาใช่ไหมครับ แล้วมันจะค่อยๆก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าการสะสมทีละเล็กละน้อย หมายความว่าคุณนั้นเนี่ยสามารถปิดหนี้ได้ด้วยการจ่ายหนี้ที่ก้อนเล็กๆก่อน ซึ่งโค้ชบีเองเคยเป็นหนี้บัตรเครดิตแบบหนี้สินล้นพ้นตัวโดนโทรตามทุกวันเลยนะโค้ชบีก็ใช้เทคนิคนี้แหละ คืออะไรที่มันเป็นก้อนเล็กๆ ให้จ่ายก้อนก้อนนั้นก่อน เราจะได้มีกำลังใจในการใช้หนี้ตอนนั้นนะครับโค้ชบีมีหนี้บัตรเครดิตเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับห้าหกใบเนี่ยโค้ชบีก็ใช้วิธีนี้แหละ อันไหนที่เป็นหนี้น้อยโค้ชบีจะปิดใบนั้นก่อนไอใบอื่นก็จ่ายได้แต่ขั้นต่ำมีเงินปุ๊บรีบเอาไปปิดบัตรใบเล็กก่อนนะครับหนี้ก้อนน้อยก่อนปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะพอบัตรที่มีก้อนหนี้น้อยเนี่ยปิดไปได้แล้วอ่ะแล้วก็กระเถิบเป็นใบถัดไปแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเราจะมีกำลังใจในการใช้หนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยความคืบหน้าในการใช้หนี้ของเราเนี่ยมันไปทีละ step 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 ไปเรื่อยๆแต่ข้อเสียของมันคือการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราจ่ายดอกเบี้ยยาวขึ้นหมายความว่าไอ้หนี้ที่มันมีมูลหนี้เยอะดอกเบี้ยมันก็จะสูงถูกต้องไหมครับแต่เราไปปิดหนี้ใบเล็กก่อนถ้าดูภาพรวมในระยะยาวแล้วเนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ยมากกว่าวิธีการที่สองคือ avalanche avalanche เนี่ยก็คือการปิดหนี้แบบหิมะถล่มคือจ่ายก้อนใหญ่ก่อนเลยเพื่อให้เราเสียดอกเบี้ยน้อยที่สุดแต่แน่นอนครับกว่าที่เราจะปิดหนี้ก้อนใหญ่ได้หมดนะเนี่ยไอ้หนี้ก้อนเล็กๆเราก็ต้องถือเอาไว้อยู่ด้วยเราก็ต้องจ่ายขั้นต่ำไอ้หนี้ก้อนเล็กๆเนี่ยต่อไปด้วยแล้วเราจ่ายแต่หนี้ก้อนใหญ่เนี่ยมันใช้เวลานานกว่าหนี้ก้อนใหญ่จะหมดเราจะไม่ได้เรื่องของกำลังใจเราจะรู้สึกว่าเราทำงานเราใช้หนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยหนี้มันไม่หมดสักทีวะบางทีเราก็จะมีอารมณ์รู้สึกท้อหรือรู้สึกหมดกำลังใจเนอะแต่ข้อดีของมันคือในระยะยาวภาพรวมทั้งหมดเราจะเสียดอกเบี้ยน้อยกว่าอันนี้ก็สุดแท้แต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนถ้าสำหรับโค้ชบีในฐานะที่คนเคยปลดหนี้มาก่อนแล้วโค้ชบีใช้เทคนิค snowball คือปิดหนี้ใบเล็กๆค่อยๆสะสมไปทีละเล็กละน้อยจนกระทั่งมันกลายเป็นก้อนใหญ่แล้วปิดหนี้ได้ก้อนใหญ่ในที่สุดนั่นเองคุณอยากปิดหนี้แบบไหนลองคอมเมนต์บอกโค้ชบีหน่อยนะครับถ้าอยากปิดหนี้เล็กๆก่อนพิมพ์หนึ่งแต่ถ้าเกิดอยากปิดหนี้ก้อนใหญ่ทีเดียวเลยพิมพ์สองมาให้โค้ชบีรู้หน่อยนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์